สวัสดีครับพบกับผมเกษตรกรชาวบ้านนะครับนี่คือต้นกล้วยนาคยักษ์นะครับที่เรียกว่านาคทองผาภูมิดูครับต้นสูงขนาดนี้อันนี้คือเสาไฟฟ้านะครับเห็นไหมครับสูงมากครับและก็มีอายุหกเดือนและก็ยังไม่ออกปลีเลยวันนี้ผมขออนุญาตที่จะเร่งให้เขาออกปลีเร็วๆผมบอกไว้ก่อนนะครับว่าผมไม่เคยใช้วิธีนี้กับต้นกล้วยมาก่อนวันนี้ผมจะลองดูครับว่าจะใช้กับต้นกล้วยนี้ได้หรือเปล่าไปเรียนรู้ด้วยกันเลยครับ นี่ก็คือต้นกล้วยม่วงนะครับ เป็นกล้วยม่วงหอมนาคทองผาภูมิครับปกติเนี่ยเขาห้าเดือนเขาก็ออกลูกแล้วนะครับออกปลีออกลูกเรียบร้อยแล้วแต่นี่หกเดือนครับยังไม่ได้ออกลูกเลยวันนี้ผมขออนุญาตนะครับที่จะนำเสนอวิธีการเร่งให้กล้วยออกลูกครับ ต่อไปนี้เป็นวิธีการเร่งกล้วยให้ออกเครือนะครับซึ่งวิธีนี้ผมไม่เคยทำกับกล้วยมาก่อนผมเคยทำกับพริกครับกับมะละกอมะเขือมะนาวประมาณนี้นะครับแต่ว่ากับกล้วยเนี่ยผมยังไม่เคยทำมาก่อน ผมมีนี่ครับ ดีเกลือฝรั่งหรือแมกนีเซียมซัลเฟตนะครับคุณสมบัติของดีเกลือฝรั่งหรือแมกนีเซียมซัลเฟตเนี่ยจะช่วยเคลื่อนย้ายสารอาหารที่ได้จากการปรุงอาหารโดยการสังเคราะห์แสงนะครับให้สารอาหารนั้นกลายเป็นแป้งเพื่อที่จะช่วยให้เขาติดลูกติดผลนั่นเองนะครับดีเกลือฝรั่งหรือแมกนีเซียมซัลเฟตสามารถที่จะหาซื้อได้ใน Lazada หรือว่าใน Shopee นะครับราคาไม่แพงครับถ้าจะซื้อก็ซื้อแบบนี้เลยครับที่เป็นหนึ่งกิโลแบบนี้นะครับผมแปะลิงก์เอาไว้ที่คำอธิบายนะครับที่จะซื้อแมกนีเซียมซัลเฟตนี้นะครับผมใช้อัตราส่วนหนึ่งช้อนโต๊ะต่อน้ำอันนี้ประมาณห้าลิตรนะครับ นี่เลย หนึ่งช้อนโต๊ะประมาณนี้นะครับ เทลงไป แล้วก็ตามด้วยไข่ครับ นี่จะเป็นไข่เป็ดไข่ไก่ก็ได้นะครับในไข่เนี่ยมีโปรตีนสูงนะครับอ่าเหมาะสำหรับที่จะช่วยบำรุงพืชนะครับ และผมก็ผสมลงไป คนให้เข้ากันครับ หลังจากนั้นก็ราดรดลงไปเลยครับ ผมตื่นเต้นมากครับเพียงแค่สิบห้าวันอยากจะให้ทุกท่านได้ชมนะครับ นี่เลยครับโอ้โห ออกเครือมาแล้วนะครับ นี่เลยครับ สุดยอดเลย เดี๋ยวจะซูมใกล้ๆให้ทุกท่านได้ชมครับนี่เลย โอ้โห สวยงามจริงๆครับ หลังจากออกปลีแล้วผ่านไปประมาณสามเดือนครับกล้วยนาคยักษ์ทองผาภูมิครับ ดูครับลูกใหญ่มาก แล้วก็เขาแก่เต็มที่นะครับตอนนี้แก่เต็มที่เลยผมจะขึ้นไปตัดเขาแล้วครับ เครือใหญ่แล้วก็ลูกใหญ่สมบูรณ์มากครับเนี่ยครับเดี๋ยวอีกสักครู่ผมจะตัดต้นเขาลงนะครับดูครับสุดยอดเลยครับ ไม่ใช่เฉพาะกล้วยเท่านั้นนะครับที่เราจะใช้วิธีนี้มะละกอพริกมะเขือเราก็สามารถที่จะใช้วิธีนี้ได้ครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบหวังว่าทุกท่านคงได้รับความรู้และแรงบันดาลใจจากคลิปวิดีโอนี้นะครับขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่านขอบคุณและสวัสดีครับ